พ่อแม่พี่น้องชาวหนองจอกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลที่หนองจอกที่นี่นะครับ ซึ่งศูนย์ประสานงานนี้เป็นการขับเคลื่อนของผู้สมัครของเราคุณธีรัจชัยพันธุมาศเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมศูนย์ประสานงานของเราดู ดูซิศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกล ลักษณะรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงและเราทำอะไรกันที่นี่ เชิญพบกับผู้สมัครสสของเราคุณธีรัจชัยพันธุมาศเลยครับ ตามผมมาเลยครับ มาดูกันซิว่าศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลเขาทำยังไงกันอยู่ สวัสดีครับทุกท่านรบกวนเวลาหน่อยนะครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมชมศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลที่หนองจอกที่นี่ ผมแนะนำทางนี้นี่ขอรบกวนเวลาประชุมสักครู่หนึ่งนะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
นี่ผมแนะนำคุณธีรัจชัยพันธุมาศผู้สมัครสส ของพวกเราในกรุงเทพเขต สิบแปด กรุงเทพเขต สิบแปด มีอะไรบ้าง มีหนองจอก แขวงโคกแฝด แขวงลำผักชี แขวงลำต้อยติ่ง มีลาดกระบัง แขวงลำปะทิว และมีมีนบุรี แขวงแสนแสบ ผู้สมัครของเราคนนี้ พี่ธีรชัย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พันธุมาศ พี่ธีรชัยเป็นยังไงครับ สร้างศูนย์ประสานงานนี้มานานหรือยังตั้งอยู่ที่ไหนบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนทีหนึ่งครับ
อ๋อตั้งอยู่ที่ถนนเชื่อมสัมพันธ์นะครับตึกแรกของ ตึกของข้าวต้มพอลโลลงจากฉลองกรุงสะพานก็ถึงเลยครับทางทิศใต้ได้เลยครับถึงครับ
ครับผมตั้งมานานหรือยัง
อ๋อตั้งมาตั้งแต่ ได้ได้ได้ประกาศตัวลงเขตนี้ก็ตั้งทันทีเลยครับเพื่อจะเป็นศูนย์ประสานงานในการเลือกตั้งนะครับเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จากเพื่อนพี่น้องประชาชนและเป็นเป็นที่อธิบายนโยบายของพรรคก้าวไกลทั้งในระดับชาติและระดับที่ผมกำลังคิดที่จะเสนอว่าเป็นระดับของพื้นที่นั้นจะต้องทำอะไรบ้างให้พี่น้องชาวหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับพี่ธีรชัยเห็นว่าตั้งแต่ตั้งมาก็มีประชาชนเข้ามา ปรึกษาหารือเข้ามาถามไถ่เอ๊ะพี่ธีรชัยเป็นยังไงมาทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมครับในศูนย์ประสานงานนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับศูนย์ประสานงานนี้สำคัญคือคือคนนะครับคือคือเพื่อนเพื่อนร่วมงานตรงนี้ไปก็มีมีหมดทั้งคนที่พื้นที่และก็พี่ที่ที่มาร่วมกันส่วนใหญ่จะเป็นการร่วมกันของคนในพื้นที่แล้วก็ ผู้ที่อาสาเข้ามาทำงานร่วมกับผมครับในเวลาอันสั้นนะครับก็ได้ได้คนที่มีความสามารถเยอะแยะเลยครับทำงานหนักทุกคนครับครับ
ทำงานหนักทุกคนนะครับฝากพี่ธีรชัยด้วยนะครับสู้ๆกันนะมาเล่าให้ฟังได้ไหมครับด้านนี้มีอะไรบ้าง
ครับผมครับ อันนี้เป็นแผนที่เลือกตั้งครับแล้วก็เป็นเราก็จะปักหมุดในพื้นที่ที่เราลงไปแล้ว ในพื้นที่ตอนนี้เรามีผู้สมัครทั้งหมดประมาณสิบห้าคนนะครับ
ที่เป็นคู่แข่งของพี่
คู่แข่งแต่ว่าที่เราคิดว่าจะเป็นคู่แข่งที่จะต้องต่อสู้กันจริงๆก็มีอยู่สาม สามพรรค
สาม
สามพรรคครับ
พรรคนะครับ
ในในตรงนี้ครับในแถบบนตรงนี้นะครับเป็นพรรคการเมืองหนึ่ง
อ๋อแล้วทุกวันพี่ก็มาดูแผนที่วางแผนตรงนี้
ซึ่ง ดูวางแผนเป็นหลักเลยนะครับอย่างตรงนี้จะมี เรียนนิดนึงครับว่าในพื้นที่หนองจอกมีมุนีรีลาดกระบังสามเขตเนี่ยจะมีพื้นที่ที่มีพี่น้องมุสลิมค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะมัสยิดในเขตนี้นะครับมีทั้งหมดยี่สิบสองมัสยิด ตอนนี้เราทยอยลงไปพบกับพ่อแม่พี่น้อง มุสลิมก็เยอะ พี่น้องที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรทั้งขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเยอะเลยนะครับนะเราก็ลงไปไปสัมผัสนะครับ
อ๋อพวกนี้นี่คือหมู่บ้านจัดสรร
บ้านจัดสรรครับนี่หมู่บ้านฟอร์วิลนะครับก็ไปมาสองครั้งแล้วครับตรงนี้ไปนะครับแต่ว่ามันจะเจอคนไม่เจอคนเมื่อเช้าก็ไปมานะครับเคหะฉลองกรุงเนี่ยครับเป็นเป็นตัวใหญ่ซึ่งมีคนอยู่เป็นเป็นหมื่นคนนะครับเราก็ไปไปมาแล้วไปดูนะครับแล้วก็
อ๋อ
ยังมีอีกหลายส่วนที่ตลาดตรงนี้เป็นเป็นของลำต้อยติ่งตลาดนัดลำต้อยติ่งที่เป็นตลาดที่เชื่อมกับฉะเชิงเทรานะครับอันนี้ผมก็ไปตลาดเช้าซึ่งเป็นเป็นเป็นไฮไลท์ตรงนี้เหมือนกันนะครับในฝั่งตรงนี้เป็น มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าลาดกระบังมีชุมชนริมทางรถไฟซึ่งคุณธนาธรเคยไปทำ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ผมเคยไปอยู่
ตรงนี้นี่ครับอันนี้ผมไปไปลงมานะครับและนี่คือนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง
นะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดวีมาร์เก็ตที่ที่ที่นั่นไปนะครับจะมีคนมายากมายนะครับผมก็ตอนเช้าๆก็จะไปบางทีก็จะไปที่ส่งคนทำงานนะครับก็ไปยืนสวัสดีแล้วก็ไปแจกใบปลิวนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ แล้วที่ปักหมุดไว้นี่มันคืออะไรครับพี่
ที่เราลงไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับที่
ที่ลงไปแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งพี่ก็จะหมุดมาปัก
หนึ่งครั้ง หมุดปักไว้คืออย่างน้อยหนึ่งครั้งแต่ว่าบางที่เราไม่ได้ปักก็มีนะครับแต่ว่ามันเป็นที่ใกล้เคียงอันนี้หมายถึงว่าจะต้องมีการตามไปอีกอีกในแต่ละกรณีที่เราเราทราบนะครับ
อ่าจะได้รู้ ซึ่งต่อไปข้างหน้าหรืออีกสี่สิบวันก็จะปักหมุดให้เต็มหมดเลย
อ๋อจะจะจะปักแล้วก็เขียนบันทึกไว้ไว้ไปแล้วไว้ทำอะไรบ้างแล้วก็จะบันทึกไว้นะครับอ่าแล้วก็เขตมันมีเขตที่บางอย่างเราจะโน้ตไว้คือเขตที่เราช่วงชิงในคะแนนของแต่ละพรรคการเมือง
อ๋อครับ
ครับ
ทางด้านนี้แหละครับ
อันนี้เป็น คะแนนดิบของในปีหกสอง หกห้าว่าเรามีพื้นฐานคะแนนดิบแต่กรณีอย่างนี้คะแนนดิบอย่างนี้มันไม่ได้ตัววัดนะครับคะแนนดิบหกสองนั่นคือเป็นเรื่องของเขตหนองจอกทั้งเขต นะครับแต่กรณีมันแบ่งเป็นหนองจอกสามแขวงก็คือแขวงโคกแฝกแขวงลำผักชีแขวงลำต้อยติ่งอาจจะคลาดเคลื่อนอยู่ตัวผู้สมัครก็ต่างกันนะครับแล้วก็
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
พรรคก็ต่างกันความกระแสของพรรคก็ต่างกันนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้มีพิเศษคือ
อ่า
จากแปดแขวงหนองจอกเดิมมาเหลือแค่สามแขวง
ครับ
แล้วมาเพิ่มของ แสนแสบของมีนบุรีแล้วก็ลำ ลำประทิวของลาดกระบังซึ่งมันจะทำให้การเลือกตั้งอันนี้เขตนี้เป็นเขตที่ถือว่าเป็นเขตใหม่นะครับไม่เคยมีสสมาก่อน
ลาดกระบังอ่า อ๋อ
ไม่เคยมีสสมาก่อน
อ๋อเพราะว่ากกตตัดเขตมั่วไปหมดเลยอ่า
ตัดตัดมาคือคือเป็นเป็นเป็นเขตที่แบ่งสามสามเขตปกครองมาเป็นหนึ่งเขตถือว่าถ้าผมเป็นสสตรงนี้ก็คือเป็นสสคนแรกของเขตนี้
อ่าของเขตเลือกตั้งนี้ครับผมขอบคุณมากครับจริงๆเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวพาพาพี่ธีรชัยมาแถวนี้ดีกว่าจริงๆในนิคมอุตสาหกรรมผมก็มีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคยทำนิคมอุตสาหกรรมอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนี้เยอะเดี๋ยวจะพามารู้จักกันเนาะจะได้หาเสียงได้ง่ายขึ้นนะ
ครับผม ครับผม ครับครับ ได้ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
กระดานนู้นแหละครับกระดานนู้นเป็นยังไงครับพี่
กระดานนู้นเป็นเรื่องของนโยบายอย่างที่เรียนแต่ต้นว่าที่นี่เนี่ย นโยบายส่วนใหญ่เนี่ยเราจะอธิบายในพื้นที่เยอะ นะครับนะครับเพราะว่าเราไปลงพื้นที่ก็ต้องอธิบายมีคนถามว่าจะทำอย่างไรในแต่ละเรื่องนะครับเราก็อธิบายแต่บางทีถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอยากจะต้องการนโยบายที่ละเอียดขึ้นและมีเวลามากขึ้นถ้ามาออฟฟิศเราก็มีนะครับอย่างกรณีนี้เรื่องสวัสดิการประชาชนที่ที่เห็น นโยบายคือผู้สูงอายุ สามพัน บาทนะครับเด็กเล็กได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็มีอื่นอีกมากมายเลยนะครับแต่ของก้าวไกลแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นนั่นก็คือว่าเราระบุถึงที่มาของเงินว่าเงินนั้นมาจากไหนยกตัวอย่างเช่นการลดขนาดกองทัพ ห้าหมื่นล้านลดงบกลาง สามหมื่น ล้านนะครับภาษีที่ดินรายแปลง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านภาษีที่ดินคนทุนใหญ่ เก้าหมื่นสองพัน ปฏิรูปสิทธิ บี โอ ไอ และที่ภาษีที่ดินรวมแปลงอย่างเนี้ยเหล่านี้ทำให้เรา ไม่ใช่แค่กำหนดตัวเลขเพื่อหาเสียงแต่เราบอกว่าถ้าเราเราได้รับการเลือกตั้งแล้วเราสามารถเอาเงินจากที่ไหนมาทำเงินในอดีตที่ไม่สามารถที่จะ ใช้อย่างไม่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ในการที่จัดสรรทรัพยากรสู่ประชาชนนะครับพรรคก้าวไกลเราทำได้ชัดเจนตรงนี้ทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคการเมืองอื่นครับ
ขอบคุณครับและนั่นก็คือศูนย์ประสานงานของพรรคก้าวไกลที่หนองจอกที่นี่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังแวะเข้ามาทักทายพวกเราได้แวะเข้ามาให้กำลังใจพวกเราได้นะครับหรือใครมีเรื่องเดือดร้อนก็แวะเข้ามาปรึกษาหารือกันได้ผมมั่นใจในคุณธีรชัยพันธุมาศ ก่อนหน้านี้เป็นสสของพรรคอนาคตใหม่หลังจากถูกยุบพรรคไปแล้วก็อยู่ที่พรรคก้าวไกลไม่หนีไปไหนอุดมการณ์หนักแน่นวันนี้ เสียสละมาลงเขตที่หนองจอกที่นี่ ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ความสนับสนุนด้วยผลงานสี่ปีที่ผ่านมาของคุณธีรชัยเป็นที่ประจักษ์แล้วคุณธีรชัยเป็นหนึ่งในกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับนอกจากนี้คุณธีรชัยยังมีการอภิปรายต่างๆอีกมากมายที่ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอภิปรายคดีของคุณบอสกระทิงแดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายนาฬิกาที่หายไปของคุณประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายคุณธรรมนัสจนทำให้เกิดวลีทางการเมืองที่เป็นตำนานมันคือแป้งมันคือแป้งก็เกิดจากการอภิปรายของคุณธีรชัยนี่แหละครับนี่คือสสที่พวกเราภาคภูมิใจวันนี้ใครอยู่ในเขตเลือกตั้งที่สิบแปดกรุงเทพนะครับฝากคุณธีรชัยด้วยเบอร์แปดวันนี้พามาเยี่ยมศูนย์ประสานงานของพวกเรากันศูนย์ประสานงานที่หนองจอกที่นี่คุณธีรชัยเป็นผู้ก่อตั้งมันมาแล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้ที่นี่รับใช้ประชาชน คุณธีรชัยครับมีอะไรที่จะฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงการเลือกตั้งไหมครับ
ก็ตอนนี้ผมก็ได้พบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในสังคมหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังเนี่ยเป็นสังพหุสังคมนะครับมีทั้งพี่น้องที่ศาสนาพุทธศาสนาอิสลามนะครับนะพี่น้องมุสลิมผมเข้าไปสัมผัสแล้ววิถีชีวิตไม่ได้แตกต่างจากผม นะครับทางพุทธต่างๆผมเข้าใจในมิติแบบนี้และผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมมีโอกาสได้มาเป็นตัวแทนของท่านในเขตนี้ผมเชื่อว่าผมจะสามารถเอาประสบการณ์ในระดับชาติที่ผมทำทั้งสี่ปีอย่างหนักช่วยเหลือประชาชนทั้งประเทศในแต่ละจุดผมลงพื้นที่ตลอดนะครับจะนำสิ่งนั้นมาทำพื้นที่หนองจอกมีนบุรีลาดกระบังเนี่ยให้ไม่เป็นสองรองใครในประเทศนี้
ขอบคุณครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนให้โอกาสคุณธีรชัยนะครับ เข้าไปดูแลเข้าไปเป็นปากเสียงให้ทุกท่าน พวกเราพรรคก้าวไกลจะตั้งใจทำวันนี้รบกวนคุณธีรชัยและทีมงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับตั้งใจครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนคุณธีรชัยด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม